เรามีโอกาสซ้อมเมื่อวานสอง สองครั้งนะครับ แล้วก็ตอนเช้าวันนี้เราก็มีการ qualify เวลาเราก็ดีดีดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ลดลดลงมาทีละวิหนึ่งวิหนึ่งแต่ใน race วันนี้ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างร้อนมากๆครับทำให้ยางเราเนี่ยสึก แล้วก็หมดในรอบที่แบบที่สิบเราต้องประคองไปอีก เจ็ดแปด รอบ เจ็ด รอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันครับสำหรับ race ที่ผ่านมาก็คือ race หนึ่งของเราในวันนี้ถือว่าเราพยายามประคองแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็ไปศึกษาคู่แข่งมาได้เยอะมากครับ เราก็จะมาปรับใช้แล้วก็จะปรับรถด้วยเพื่อที่จะเข้า race สองในวันพรุ่งนี้ให้ดีที่สุดครับ แล้ววันพรุ่งนี้เราก็จะทำให้เต็มที่เหมือนเดิม แล้วพยายามออกสตาร์ทให้ดีกว่าวันนี้ครับ วันนี้เราก็เก็บได้ประมาณ ห้าหก คันในการออกสตาร์ท ถือว่าเราค่อนข้างที่จะออกออกตัวได้ดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะทำแบบนี้แล้วก็รักษาเวลา gap กับกลุ่มข้างหน้าให้ดีกว่านี้ครับ ครับสำหรับพรุ่งนี้ก็เป็น race ที่สองนะครับใน World Supersport ของของเราในสนามนี้นะครับอิโมล่าอยากจะฝากแฟนๆนะครับ ช่วยเชียร์ให้กำลังใจพวกเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็น้องๆอาสาบูคูด้วยที่วันนี้ก็ double podium พรุ่งนี้เราก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ จะทำให้ดีกว่าเดิมครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบคุณครับ